สาธุนะสาธุโอเค อันนี้ก็ ประจำตำแหน่งได้เรายืนดูแลกันคนละสองเตียงสองจุดใครจะเอาบนเตียงนะใครจะเอาโลโล โลโล ไปแล้วโลโล อันนี้เลยคุณเสมานี่เลย โลโล โลโล อะไรเสียงอะไรมัน นะ โลโล ไม่ต้องเสียบนี่ไว้ด้วย โลโล เสียบไว้ตลอด เสียบไว้ตลอดมาเสียบ ไอ้ก็ ไม่เรา
ฮัลโหล เชิญได้เลย
คุณน้องคุณน้อง คือลุกมาฉี่บ่อยไหม น้ำ น้ำอยู่กัน ที่น้ำ ซึ่ง ช่วย หลับแต่ว่า พร้อมจะช่วยไหม
ไม่ได้นอนด้วยหรอกครับ
ไม่ได้นอนนะ
ไม่ได้นอนเลยตัวตีสี่
ไม่ได้
ช่วงยิงกันก็โทรตามทั้งวันทั้งคืน
ไม่มีคน
อะไรไม่ออกอาการโทรหาแต่สันติ
มาสันติ
มาได้เลยนะคะเข้ามาได้เลยเนาะ
เข้ามาเลยเรียกมาเลย
พระอาจารย์
มาเลย
นายทหารคนนี้รบทุกสมรภูมิที่อยู่เขตนี้ตั้งแต่ช่องบกรอบแทนจนถึงปัจจุบัน5154ตามวงตามเมืองทั้งหมดคนนี้ อยู่บนทุกสนามรบ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ให้กรอกตรงไหนกรอกตรงนี้ใช่ไหม
เรารับผลไม้
เอาเลยหมอก็ทานได้นะหมอหิวก็ทานได้ ใช่ใช่ไม่ให้เขาเขียนหน่อยก็ได้ก็ลงชื่อไว้ก่อน ไปลงชื่อก่อนเดี๋ยวจะแจกลูกอม
มันไม่ติด อะไรอะไรมันไม่ติด
เฮ้ย ไม่หน่อยยังไงเอาไปชาร์จแล้วไฟมันไม่เข้าอ่ะ ไม่ติด ดูที่
กี่ตัวครับเก้าอี้ เก้าอี้จะเอากี่ตัวครับ
อันนี้ไฟ ไฟไม่มี
พอไปถ่ายไม่ทันครับพอ
ไม่ใช่มั้ง
นี่ไง
ไม่เราเขียนไม่มีกระดาษ
เดี๋ยว เอาบ้านมา
โอเคแจกให้หมอแจก